สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ จะให้ดูว่า ต้นมะกรูดที่ปลูกไว้มันโตขนาดไหนนะคะ มันโตแล้วเดี๋ยวต้องเอาไม้ยาวกว่านี้มาใส่อีกนะคะ แล้วก็มันสูงแล้วนะคะ สูงมากเลย น่าจะร้อยร้อยกว่าแล้วนะคะ เพราะว่าไม้อันเนี้ยมันมันสูงประมาณหนึ่งร้อยเนาะ มันก็เลยมาร้อยกว่า ต้นมะกรูดนะคะ อันนี้ซื้อซื้อร้านต้นไม้ญี่ปุ่นค่ะ วันนั้นไปร้านต้นไม้ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ปกติมันไม่มีนะคะ แต่ว่าร้านเนี้ยเขาชอบขายพวกต้นไม้ดอกไม้อะไรแปลกๆค่ะ แล้วก็ไปเห็นสองต้น ตอนแรกก็คิดว่าส้ม แต่ดูใบมันเหมือนมะกรูดอะไรเงี้ย ก็เลยแอบแบบ <laughs> แอบจับใบแล้วก็ลองมาดมดูนะคะ เฮ้ยมะกรูด ทีนี้ค่ะไปดูป้ายข้างล่างอ่ะเขาก็เขียนว่ามะกรูดนะคะ ใบมะกรูด อืม อันนี้ซื้อมาต้นหนึ่งนะคะ สอง สองพันห้าเนาะ สองพันห้าร้อยเยนค่ะ สองพันห้าร้อยเยน อ่า สองพันห้าร้อยญี่ปุ่นนะคะ จริงๆอ่ะเขาขายแพงมากนะคะ ต้นแบบเนี้ย ห้าหกพันนะ เออ วันนั้นเราไปก็โชคดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปอีกนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ในสวนมันก็เหมือนฝนมันปล่อยๆนะคะ วันเนี้ย แต่น่าจะไม่ตกหนักเนาะทุกคน เพราะว่ามันเป็นแบบเนี้ยให้ดู เนี่ยค่ะ มันเป็นแบบครึ้มๆ แบบมีละอองฝนนะคะ มัน มันเป็นละอองฝน ก็มาดูนะคะ เมื่อวาน Arisa ก็ถอนหญ้าไป ห่วย ถอนหญ้าเสร็จแล้วก็ฝนตกหญ้ามันไม่ทันเป็นอะไรนะคะ แล้วทีนี้แล้วก็มีดอกไม้ที่มันขึ้นเองเนาะ ก็ใบกะเพราเมื่อวานก็เด็ดไป แล้วก็เด็ดใบมะเขือเรียบร้อยนะคะ ก็ผักในสวนก็กำลังโตขึ้นนะคะ อย่างดอกไม้เนี่ย อืมกำลังบาน อันนี้ยังไม่บาน อันนี้น่าจะเป็นดอกทานตะวันน้อยแน่เลย ซื้อเมล็ดพันธุ์ที่มันเป็นเมล็ดรวมอะค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปลองไปดูนะคะ อยู่ในในช่องนี้แหละ เป็นเมล็ดรวม อ่า ขายสองร้อยกว่าเยนเนี่ย สองร้อยยี่สิบเนี่ยแหละค่ะ อันนี้ซื้อมาสองซองนะคะ เออแต่ไม่แน่ใจว่าปีหน้านะคะ เมล็ดมันจะร่วงแล้วมันออกเองอีกอีกหรือเปล่า ถ้ามันไม่ออกเองปีหน้าจะใส่สามซอง เพราะว่าดอกไม้แบบนี้ค่ะ ให้มันเบียดเบียดมันจะสวยนะคะ ให้มันเบียดเบียดเลยเนาะ ก็ใส่แบบนี้ แต่ว่าจริงๆตรงนั้นอ่ะ จะต้องปลูกคล้ายๆดอกโบตันนะคะ มันไปขุดบ้านพ่อปู่มา แล้วก็ดอกกุหลาบเรานะคะ วันนี้พาตะเวนในสวนเนาะ ดอกกุหลาบเรากำลังเนี่ยแตกหน่อแล้วก็ดอกอีกเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ Arisa จะปลูกตรงเนี้ย ดอกกุหลาบตรงนี้อีกสองต้นนะคะ มันเป็นสีชมพูเนาะ เดี๋ยวก็ต้องซื้อสีชมพูมาดีกว่า เดี๋ยวซื้อสีเหลืองสีแดงมันก็ปะปนได้นะคะ แต่ว่าแถบตรงนี้อยากให้มันเป็นสีชมพู <laughs> มันจะได้แบบว่าออกเยอะๆแล้วมันก็สวยเนาะ เอาสีเดียวไปเลย นี่เมื่อวานนะเด็ดมะเขือเทศอันนี้กิน มะเขือเทศในกระถางมันไม่ได้สมบูรณ์นะคะทุกคน เพราะดินมันก็น้อยลงเนาะ สารอาหารมันก็น้อยลง มันมันมันไม่สมบูรณ์นะคะ มัน กินเข้าไปแล้วก็เปลือกมันจะแข็งมาก แล้วเมล็ดข้างในมันก็จะมีแบบว่าแกนแกนแบบว่าแข็งๆอะค่ะ เออพอเราปลูกปลูกในกระถางอะกับปลูกดินรสชาติมันจะต่างกันมากเลยค่ะ อันนี้เรียนรู้นะคะ ส่วนอันเนี้ย มันน้อยลูกมันเล็กมากในกระถางไม่ work นะคะ แต่ปีหน้าเราก็ปลูกลงดิน เพราะว่าปีนี้ไม่ทันแล้วนะคะ ก็ไปหาซื้อต้นมันมามันไม่สวยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้เราก็ออกดอกเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะเป็นเมล็ดพันธุ์ไปเลยนะ นี่เห็นไหมคะ มันคือเมล็ดพันธุ์ เดี๋ยว Arisa จะเก็บแล้วก็มาเพาะค่ะ เพาะแล้วก็ ปีหน้าเราก็จะได้แบบว่า เนี่ยให้มันร่วงมันจะออกเองนะคะ เดี๋ยวมันให้มันร่วงร่วงเนี่ยมันออกเยอะๆ ขายได้นะคะ ขายในซูเปอร์ได้ คนแถวนี้ก็มีฝรั่งเยอะค่ะ นี่อันนี้ใบนี้ดอกมันน่ารักมากเลยนะคะ ดอกมันน่ารักมากเลย ดูดิ นี่นะคะอาริกาโน่ ใช่ ใบอาริกาโน่ใช่ไหมเนี่ย ดมดูก่อน อืม ใช่ใช่ แต่กินไม่เป็น <laughs> กินไม่เป็นนะคะ ตะไคร้ที่เรา ใส่ไว้ในบ้านเรานะคะ เราคิดว่ามันตาย เก็บรากไว้ เออ มันโตขึ้นนะคะ มันโตขึ้น แล้วก็ใบสะระแหน่มันก็ โตเต็มที่ไม่ตัดมันทิ้ง เพราะว่าอยากดูดอกมันดอกมันสวยนะคะ ทำไมสับปะรดน่ะมันโตช้ามากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปซื้ออีกพันหนึ่งมา รู้สึกพันธุ์นี้มันช้านะ มันมีหลายสายพันธุ์นะคะ มันช้ามากเห็นไหมคะ อันอื่นผักมันเลื้อยหมด อันนี้ยังไม่เลื้อยเลย เดี๋ยวจะไปซื้อเพราะว่าปลูกได้อีกสองต้นเนาะ ไปซื้อมัน ต้นที่มันไม่ใช่แบบเนี้ย เออให้มันไวหน่อย กล้วยเรา เดี๋ยวก็ต้องขุดใส่กระถางนะคะ เนี่ย ไม่รอดนะคะ อยู่ข้างนอก ขุดใส่ให้มันโตอีกนิดนึง มันยังไม่หนาว <laughs> โอ้ยมีเห็ดด้วยทุกคน เห็ดเห็ด เห็ดนะคะ <laughs> จับไม่ได้นะ มันอาจจะมีพิษนะคะ เราไม่รู้จัก แล้วก็เคล็ดลับนะคะ การปลูกโบตันนะคะ ก็คือเวลามันออกดอกเนาะ ออกดอกแล้วเราต้องตัดนะ เพราะว่าดอกมันจะกลายเป็น มันจะมีเมล็ดพันธุ์อยู่ข้างในเนี่ยค่ะ มันจะกลายเป็นเมล็ด อืม โบตันนะคะ ที่เพื่อนให้นะคะ ประมาณนี้ อากาศชุ่มฉ่ำ <laughs> น่านอน วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปหาหมออีกค่ะ ไปหาหมอทำไม เดี๋ยวทุกคนเป็นห่วงอีกนะ เป็นข้อเท้าพลิกนะคะ ยังต้องรักษาบำบัดอยู่ อันนี้ยังไม่ออกดอก มันเป็นทานตะวันต้นเตี้ยนะคะ <laughs> ชอบ เดี๋ยวปีนี้จะเก็บเมล็ดพันธุ์เขา แล้วก็ อันนี้ซื้อมาซองหนึ่งนะคะ เราก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าทุกอย่างมันต้องใช้เงินนะคะ ใช้งบประมาณที่ค่อนข้างเยอะนะ ทำสวนอะ มันไม่ใช่ว่ามีที่ดินแล้วไม่ใช้เงินนะคะ ใช้เงินเยอะมากอย่างดินเนี่ยค่ะ ถ้าหมดหมด ฤดูแล้วก็เราก็จะต้องไถ ไถดิน แล้วก็เพิ่มขี้วัว เพิ่มสารอาหารลงไป อย่างเช่น ใส่ขี้วัว ใส่แกลบ พรวนดินนะคะ ไม่งั้นอ่ะต้นไม้เราก็จะไม่สวย ดินอันเนี้ยในสวนก็เหมือนกันนะคะ ทุกคนถามว่า เอ๊ะ ทำไมสวนญี่ปุ่นสวยจัง มันไม่เหมือนบ้านเรานะคะ บ้านเราจะเก็บไว้อย่างเช่น เฮาเอย อย่างไม้อย่างเงี้ย คือพอถึงเวลาผักมันหมดฤดูกาลเราจะต้องเก็บให้หมด แล้วให้ดินโล่งอะค่ะ พอหลังหิมะ พอเราเก็บเกี่ยวก่อนหิมะจะลง เราจะต้องไถดิน แล้วก็เพิ่มลงยาฆ่าเชื้อเนาะ มันจะเป็นปูนขาวนั่นแหละ ฆ่าเชื้อนี่คือปูนขาวนะ แล้วไถดินนะคะ หลังจากที่ก่อนหิมะตกอีกรอบนึง เราก็ใส่พวกแกลบพวกอะไรลงไป พรวนดิน หลังจากนั้นก็หลังปีใหม่นู่นเลยค่ะ กุมภา กุมภามีนา แล้วเราก็ใส่ขี้วัวลงไป ใส่แกลบลงไป ใส่ทรายละเอียดลงไปด้วย ใส่พืช อย่างเช่นใบไม้ หรือว่าพืชที่เราไปทำไว้นะคะ แล้วก็มาโรยค่ะ แล้วใช้รถไถเนี่ยพรวนทั้งสวนเลยนะคะ พรวนดินให้มันโล่งๆแบบนั้นอะ อ่า มันไม่ใช่แบบว่า เออ มีดินแล้วก็ขุดๆแล้วก็ปลูกไม่ใช่นะคะ แถวนี้ก็ต้อง เนี่ยอย่างดอกไม้เรารู้ว่ามันอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้ามันก็ออกอีก เราก็ต้องพรวน พรวนไปใช้รถพรวนดินนะคะ เดี๋ยวมันก็จะออกเองเนาะ ถ้าเรากลัวมันกระจายเราก็พรวนแค่เป็นที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดูแลดินเนาะ นี่ดอกนี้น่ารักมาก จำชื่อภาษาไทยไม่ได้ ภาษาญี่ปุ่นก็ไม่ได้ อันนี้ลดแสงให้เพราะว่า อ่า หน้าจอมันเป็น ไอโทรศัพท์มันเป็นอัตโนมัตินะ มันปรับแสง อันนี้ลดแสงมาจะได้เห็นสีสวยๆนะคะ นี่ดอกเล็กนะ เออ ชนิดแบบดอกเล็กนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนโหระพาเวียดนามนะคะ เออ มันจะแข็งหน่อย ไม่นิ่ม มะเขือเทศออกเอง <laughs> กากาบมา ส่วน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผักชีฝรั่ง มันออกดอกเต็มเลย ไอ้สัตว์ตั้งใจให้มันออกดอก จะเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ อืม เก็บเมล็ดพันธุ์ให้มันร่วง ส่วนผักบุ้งที่เราซื้อมามันก็ไม่โตแล้วนะ นะคะ นี่คือการ <laughs> ปลูกผักที่เราต้องเรียนรู้นะคะ อันนี้ก็โตช้ามาก ปีนี้นะคะ คุณปู่เล่าให้ฟังว่า ปีนี้เนี่ยอากาศมันไม่ดีค่ะ ปลูกผักอะไรก็ไม่สวย อย่างฟักทองเนี่ย ปกติเราได้เป็นร้อยลูกนะคะ ปีนี้เราได้แค่สิบเอ็ดลูกเองค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะต้องทำ ยังไม่ได้ทำเลยเนี่ย <laughs> บอกพี่ๆว่าจะทำนี่ไม่ได้ทำเลยค่ะ เวลามันไม่ทันเนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็ใบใหญ่ขึ้น เดี๋ยววันนี้แหละจะปักแล้วก็เอาผ้ามาล้อมไว้ เพราะว่าถ้าพายุเข้าเนาะ เดี๋ยวดอกมันร่วง มันจะไม่ได้กิน กระถิน เมื่อวานเฟียลงลงค่ะ ก็เลยเอาน้ำส้มควันไฟนะมาฉีด พอฉีดปุ๊บแล้วมันเหมือนใบมันไหม้อะเพื่อนๆ มันน่าจะไม่ถูก อ่า อันนี้ก็พอฉีด ฉีดไปแล้วใบมันก็ไหม้ ก็เลยต้องตัดทิ้ง หรือว่าแดดร้อนไม่รู้นะคะ <laughs> ผักแพรวเนาะ ผักแพรวที่ให้ดูเมื่อวานนะคะ ก็ลงคลิป ก็คือใครอยากดูคลิปสั้นคลิปยาวนะมีหมดนะคะ ในช่องนะคะ ส่วนมากจะคลิปสั้นจะเยอะ เพราะว่าอะไร มันเป็นสะดวกสบายนะคะ นี่สีแดงสวย นี่ปีหน้าเราไม่ต้องซื้อเมล็ดพันธุ์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราพรวนดิน เดี๋ยวปีหน้าเขาก็ออกเองตรงนี้นะคะ สวย คือเมล็ดพันธุ์มันแพงอะ ซองหนึ่งก็สองสามร้อยเนาะ ก็เลยซื้อมาแค่ซองหนึ่ง แล้วก็รอปีหน้า แล้วมันก็ปีหน้ามันก็เพิ่มเรื่อยๆ ก็ตั้งใจจะไปปลูกข้างทางค่ะ <laughs> เก็บเมล็ดไปหว่านข้างทาง มันออกเองมันออกง่าย นี่ฝนเริ่มปลอยเยอะแล้วนะคะ เป็นหวัดมาดูแลด้วยนะคะ <laughs> นะ ดูแลตัวเองนะ อยู่ในต่างแดนนะคะ เราไม่มีญาติพี่น้อง อันนี้เมื่อวานที่ริดใบมะเขือไปนะคะ แล้วก็ปักไว้เพราะว่าถ้าลมมา แล้วก็เดี๋ยวเอาเชือกฟางมามัดอีกทีหนึ่งนะคะ มะเขือเทศเราก็ระยงระยางเต็มเลยนะ ก็ดกอยู่นะคะ เออ มะเขือเทศปีนี้ดกอยู่นะคะ อันนี้ซื้อต้นกล้ามา อันนี้ไม่ได้หว่านเอง ซื้อต้นกล้ามาหนึ่งต้น สามร้อยกว่า ร้อยกว่านี่แหละ แล้วก็มาถั่วฝักยาว กำลังเลื้อยเต็มเลยค่ะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะได้กินถั่วมันไหมเนาะ นั่นแหละอยากปลูกก็ปลูกไปไม่ได้เก่งนะคะ ไม่ได้เรียนเกษตร ไม่ได้มีความรู้ อ่า พอ Arisa มาอยู่ญี่ปุ่นเนาะ อ่า เริ่มจากที่ว่าเราอยากกินอาหารไทยนะคะ แล้วก็อยากกินผักไทย แล้วพอเราสั่งมันก็ต้องขอเงินสามีอย่างเงี้ยค่ะ ขอเงินสามีกว่าเราจะขอ เราจะกล้าขอมันจริงขอมันไม่ยาก <laughs> กว่าเราจะกล้าขอนะคะ มันใช้เวลานะคะ บางทีเห็นเพื่อนโพสอะไรเราก็อยากจะซื้อนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ทำงานเองเนาะ อันนี้นะคะ อันนี้ดอกเนี่ยฟักทองปีนี้มันหมดแล้วนะคะ พอใบมันหายอย่างนี้นะแสดงฟักทองญี่ปุ่นนะคะ แสดงว่ามันไม่ออกลูกแล้วนะคะ เมื่อวานแม่ย่านับได้แค่สิบเอ็ดลูกนะคะ แม่ย่าบอกโอ้ดินไม่ดีนะคะ เพราะว่าดินตรงนี้เราซื้อเขานะคะ มันไม่ใช่ดินของพ่อปู่ที่ทำตั้งแต่เมื่อก่อนไง มันไม่มีสารอาหาร มันไม่เยอะ ไว้น้ำเต้าใหญ่ขึ้น นี่นะคะ ใหญ่ เดี๋ยวให้มันใหญ่นิดนึงเราไปเด็ดไปผัดไข่ แล้วก็ตั้งใจจะเอาไว้ให้มันแห้งด้วยถ้ามันไม่เน่านะคะ ผักชีโตแล้วอะแต่ว่าไม่อยากจะส่งให้ลูกค้าเพราะว่าจริงๆมันไม่สวยเพื่อนๆดูสีใบมันไม่สวย ให้ดูใกล้ๆนะ ใบมันไม่สวยเลยอะอืมไม่อยากขายอะถ้าถ้าให้กินถ้าเขาเอาเนี่ยจะให้แต่ว่าถ้าขายไม่อยากขายมันไม่สวย <laughs> ส่วนมะเขือแล้วก็พอริดใบออกมันก็ออกออกลูกนะคะ ใครที่บอกว่า เอ๊ะมะเขือไม่ออกลูกนะลองริดใบออกนะคะ เอาใบออกมันจะงามขึ้นนะคะ เนี่ยเซลลอรี่ก็โตขึ้นอ่าผักชีแล้วก็ออกดอกอันนี้ อันนี้ตั้งใจเก็บเมล็ดนะคะ อันนี้เก็บเมล็ดเนาะ เพราะมันเป็นผักชี ผักชีเมล็ดพันธุ์ไทย เออ แต่ทีนี้เราปล่อยให้มันโตให้จะเก็บเมล็ด ผักชีลาวเนี่ย มันโตเกินแล้วมันไม่สมบูรณ์นะทุกคน มันเล็กๆนะ ตอนมันเล็กๆกับมันโอเค แต่พอมันโตมา ใบมันเหลือง มันไม่สมบูรณ์ มันไม่อร่อย เออ ก็เลยไม่ได้ส่งให้ลูกค้าไม่อยากจะขายนะคะ ส่วนผักบุ้งเนี่ย สวยแต่ไม่อวบ <laughs> ปีหน้าเราจะต้องใส่ขี้วัวเยอะนะ โอ้พริกแล้ว ดูนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ อันนี้มัน มัน มันอยู่ด้านนี้ แต่ถ้าเราจับมันตก นี่ใหญ่ ยังใหญ่ไม่พอนะ ถ้ามันใหญ่อีกนิดนึง มันเป็นพริกบิ๊ก บิ๊ก บิ๊กยักษ์อะค่ะ อีกนิดนึงนะคะ นี่ก็กำลังจะออกเยอะแยะเลย ตอนนี้มันยังไม่เยอะ มันจะเยอะประมาณเดือนสิงหา เอ่อ ตุลานะ มันจะเยอะมากเลยนะคะ เมื่อวานลองเอาพริกอันนี้ไปกิน อร่อย อร่อยมาก จริงๆอะปลูกผักอย่างอื่นไอซาทำไม่สวยเลยทุกคนบอกบอกตรงๆนะ ว่าทำผักอย่างอื่นไม่สวยนะ <laughs> ใครไปกลางร่มเดิน นี่ฝนตกปล่อยๆ โอ้ย เดินอยู่ในสวน จริงๆเราก็ไม่ได้แบบเดินเร็วนะเนี่ย แต่ว่าในจอมันเร็วมากเลย เขียดมันก็กระโดดเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง เขียดเต็มไปหมดเลย นี่หญ้านะคะเนี่ย แต่มันก็สวยดี <laughs> ปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละ ชุ่มชื้นดีนะคะ ตรงนี้ทุ่งนา ฝนตกปรอยๆแต่ถ้ามันตกหนักๆเนี่ยมาถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะคะ เพื่อนๆจะได้แบบว่าเอ่อดื่มด่ำกับบรรยากาศบ้านนอกญี่ปุ่นนะคะ โอเค ลากันไปก่อน เดี๋ยวพบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ